สถานการณ์โควิดของประเทศไทยเป็นยังไงนะครับก็เป็นสถานการณ์ที่ยังคงต้องจับตามองต่อไปนะครับเพราะว่า ผู้ติดเชื้อวันนี้เพิ่มขึ้นอีกสามสิบตายสะสมทั้งประเทศนะครับทะลุแปดร้อยหกเป็นวันแรกแล้วนะครับเฉพาะพฤษภาเดือนเดียวตายไปแล้วหกร้อยกว่ารายผู้ติดเชื้อวันนี้พุ่งอีก สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ติดเชื้อสะสมทั้งประเทศนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยสิบสาม รายเป็นสถิติที่เราไม่อยากเห็นนะครับแต่ต้องย้ำว่าหากเป็นแบบนี้ต่อไปภายในสิ้นเดือนนี้เราน่าจะเข้าสู่สังคมซึ่งผู้เสียชีวิตจากโควิดทะลุ หนึ่งพัน รายนะครับกรุงเทพยังคงเป็นที่หนึ่งแต่ว่าวันนี้นะครับหลายจังหวัดของประเทศไทยนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมเรื่องทยอยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพชรบุรีนะครับเกิดคลัสเตอร์ใหม่หลายต่อหลายคลัสเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคลัสเตอร์โรงงานตัดเย็บผ้าเสื้อผ้าที่ทุ่งครุนะครับสถานดูแลผู้สูงอายุนะครับเพชรบุรียังผู้ติดเชื้อก็ยังกระฉูดอยู่ต่อไปนะครับวันนี้เพิ่มขึ้นอีกหกหกเก้านะครับโรงงานดังนะครับรวมทั้งหมดเพิ่มขึ้นแล้ว สามพัน รายนะครับเช่นเดียวกับข่าวที่ทำให้คนกรุงเทพกทมขนพองสยองเกล้านะครับนั่นก็คือนนทบุรีพบคลัสเตอร์ใหม่นะครับนนทบุรีก็เหมือนกรุงเทพแล้วนะครับพบคลัสเตอร์ใหม่เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างรัฐสภานะครับณเวลานี้ติดเชื้อโควิดแล้วนะครับคราวนี้เป็นบริษัทซิโนไทยแล้วนะครับไม่ใช่อิตาไทยนะครับติดเชื้อโควิดแล้วนะครับตรวจเก้าร้อยติดแล้วห้าร้อยสิบเก้านะครับส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวก็ถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างสูงนะครับย้ำนะครับคลัสเตอร์ใหญ่กลางกรุงนนทบุรีคนงานก่อสร้างรัฐสภานะครับ อยู่ที่เก้าร้อยนะครับตรวจเก้าร้อยเจอห้าร้อยสิบเก้ารายนะครับเป็นตัวเลขที่ต้องจับตามองกันต่อไปตอนเย็นตัวเลข ที่หนึ่งมาแล้วนะครับหน้าหวาดหวั่นไม่น้อยยังไม่มีการเปิดเผยว่าเกิดที่ไหนชัดๆแต่เป็นที่สมุทรปราการนะครับคอนโดแห่งหนึ่งพบผู้ติดเชื้อในหนึ่งคอนโดแปดสิบเอ็ดรายนะครับยังไม่มีการเปิดเผยจากสบคว่า อยู่ที่ไหนกันแน่นะครับสำหรับเรื่องของโควิดสายพันธุ์แอฟริกาใต้ที่หลายคนกังวลกันนั้นมีรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกแล้วที่ตากใบนะครับเพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่ว่าทางสาธารณสุขยืนยันนะครับว่าผู้ติดเชื้อโควิดแอฟริกาใต้นั้นยังไม่พบว่าออกมาจากพื้นที่ทั้งหมดยังคงอยู่ในคลัสเตอร์ตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งก็เป็นสัญญาณที่อาจจะถือว่าเป็นข่าวดีแต่ก็ต้องดูต่อไปว่าหลังจากนี้จะไปพบเชื้อโผล่ที่ไหนอีกบ้างต่อไปนะครับคุณหมอสุภกิจ โรงพยาบาลรายืนยันนะครับว่า ปัญหาของโควิดสายพันธุ์แอฟริกาใต้นั้นวัคซีนนะครับยังไม่สามารถจะควบคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการลดทอนลงบ้างก็คือยอมรับว่าเรื่องวัคซีนกับโควิดแอฟริกาใต้ยังคงเป็นปัญหาต่อไปมีข่าวดีสำหรับเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มนะครับนี่ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ว่า ข่าวที่คนไทยอาจจะต้องกังวลมากขึ้นนะครับนั่นก็คือข่าวซึ่งวันนี้มีตั้งแต่เรื่องของเตียงทิพย์และเรื่องของวัคซีนแอสตราเซเนกาอาจจะไม่พอนะครับเรื่องเตียงเตียงทิพย์นะครับคุณหมอนิธิพัฒน์นะครับจากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับนายกสมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้สถานการณ์เรื่องเตียงในกทมที่ทางรัฐบาลบอกว่ามีเตียงว่างพอสมควรนั้นฟังแล้วละเหี่ยใจนะครับจริงๆเตียงมีปัญหานะครับเตียงระดับสองและระดับสามในกทมนั้นวิกฤตพอๆกับความวิกฤตวิกฤตของผู้เจ็บป่วยนะครับแล้วก็มีการโพสต์ภาพว่าเนี่ยคือเตียงทิพย์นะครับนั่นคือเตียงที่มีแต่ตัวเลขมีแต่เตียงแต่ไม่มีสถานที่จัดวางที่ปลอดภัยสำหรับคนทำงานไม่มีอุปกรณ์ที่ปลอดภัยนะครับสำหรับผู้ป่วยรวมทั้งไม่มีหมอและพยาบาลที่จะดูแลประชาชนแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยสถานการณ์อย่างตรงไปตรงมากับประชาชนนะครับดังนั้นก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังระบาดอยู่นะครับการกังวลเรื่องเตียงทิพย์เริ่มบังเกิดขึ้นวันนี้นะครับมีรายงานว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดความขาดแคลนแล้วเพราะว่าหลายโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นวชิรพยาบาลนะครับหรือว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับมีการโพสต์ภาพว่าหลายคนซึ่งได้รับการนัดหมายให้ไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่สองนั้นขอยกเลิกการฉีดไปก่อนและเหตุผลที่โรงพยาบาลต่างๆระบุไว้ชัดเจนว่ามีเมื่อไหร่จะติดต่อไปตอนนี้ไม่มีของเกิดคำถามว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาขาดหรือไม่และถ้าขาดขาดเพราะอะไรในสุดวันนี้นะครับคุณหมอรุ่งเรืองกิจผาติคงโฆษกกระทรวงสาธารณสุขออกมายืนยันแล้วว่า เกิดปัญหาวัคซีนแอสตราขาดจริงๆในบางพื้นที่บางพื้นที่มีปัญหาเรื่องบริหารจัดการเพราะว่าตอนนี้มีความต้องการสูงมากสาธารณสุขยืนยันว่าจะแก้ไข ปัญหาต่างๆให้ดีที่สุดแต่ก็มีการให้สัมภาษณ์ทิ้งท้ายไว้ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณของการปรับนโยบายนะครับว่าจริงๆตอนนี้การฉีดวัคซีนเข็มเดียวก็ครอบคลุมการติดเชื้อการป่วยหนักและลดการเสียชีวิตลงได้นะครับหากวัคซีนเข็มที่สองมาเมื่อไหร่จะรีบดำเนินการจัดสรรทันทีดังนั้นผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มนะครับนนทบุรีพบคลัสเตอร์ใหม่กลางเมืองสมุทรปราการคอนโดเดียวแปดสิบเอ็ดรายนะครับปัญหาเตียงทิพย์ที่ไม่มีหมอนะครับหรือไม่มีอุปกรณ์เริ่มเกิดศิริราชยืนยันเองนะครับและปัญหาวัคซีนขาดสาธารณสุขยืนยันว่าเป็นข้อเท็จจริงเกิดเพราะอะไรต้องฟังการแถลงต่อไปนะครับ